ที่เก่าเนาะ เอาเพลงอันนั้นไหม เพลงยังไง
กุหลาบปากซัน
กุหลาบแดงแม่นบ่
กำลัง
กำลังบาน อ๋อ มือกีตาร์เฮาไหม จัดไปครับ ก่อนนอน หนึ่งผลงานเพลง โอ้ เอา
กิ่งกลางเรือทาง อยู่สุข มีดอกฟ้าแสนงาม
สุดยอดเข้ากับบรรยากาศแล้วกองไฟ
หากใครได้เห็นตั้งหนุ่มวง
ปล่อยควนปล่อยควนมาปล่อยควนมาเขาต้องการคอนเสิร์ต
ฝันพะวงลงติดตามสาวเอ๋ยสาวงามงามเหลือใจ
เอาพัดไปพัดลมพัดหนี
จริงดังคำเขา
เอา
ส่ง
ให้มันได้บรรยากาศอืม
หากไปได้สมพิรมกับน้องสมใจ
นักร้องมาควรอยู่ดอกบ่เหมียนหรอก
โอ้
เอา นักร้องเขาไหม
หาเพลงก่อนหาเพลงก่อน
ฟ้าใหญ่น้อยลอยเล่นดี
จัดไป
เฮ้ย
โอ้ยกุหลาบสวรรค์
โอ้ยหา
แห่งเมืองปากสันยายไฟฝัน
ความรักความเมตตา
หมา ยปอง
แบ่งปันรอยยิ้ม
ใจอายหวังอยู่เคียงประคอง ฉันคือประชาชน ได้ทุกอย่าง แม้ปัญหามันคับคั่งประเดประดังอยู่ในใจ ฉันคือประชาชน
ฉันคือประชาชน
ต้องห้อยโหนทุกวันวี
ทุกวันวี บ่แม่นรถบัสรถทัวร์เด้
รถเมล์มันล้นปรีร้อนเส้นดีก็ต้องทน
ต้องทน
ฉันคือประชาชน
ประชาชน
ผู้ดิ้นรนทุกเช้าค่ำ
ทุกเช้าค่ำ
เหงื่อใครก็ไหลช้ำหน้าก็ดำตัวก็เหนียว ฉันคือประชาชน
ขึ้นเสียงได้ไหมเนาะ เพลงนี่ม่วนที่ตาย
บ่กล้าแหกปาก บ่กล้าแหกปาก
อืมอารมณ์มันต้องมาแล้วยามเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อารมณ์ต้องมาแล้ว
เปิดเปิดคอจากหน่อยก่อน
แม่นบ่พี่น้อง ยามเล่นกีตาร์อารมณ์บ่มาเนี่ยมันร้องบ่ม่วนเด้ อารมณ์ต้องมา เพิ่มพัดลมอีกเนี่ย <laughs> จัดไป ฉันคือประชาชน เอาไหมเอาไหมเอาไหม เพิ่มวอลลุ่มเพิ่มวอลลุ่มเนี่ย
โอ้
เอา มันกูรุกรุกรางสั่นละ มึงกีตาร์อะไร ชน
ได้ทุกอย่าง
มาแล้วพ่อพี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว
แม้ปัญหามัน
ครับข้าง
ข้าง
ปฏิประดัง ใจ
อ่าลงมาละลงมาละ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฉันคือประชาชน
เออ
ฉันคือ คือหลายแล้วเนี่ย มาแล้วนางเอกมิวสิกอะ
คือประชาชนผู้ดิ้นรน เอียง
อ้าว
ฉันคือประชาชน
ประชาชน
ต้องอดทนได้ทุก
อย่าง
เหรอ ถึงแม้ปัญหามันคับข้างประเดประดัง
มันขับคังประเดประดัง
อยู่ในใจ
ใจ
มันรอเรือ
ฉันคือประชาชนต้องห้อยหนทุกวัน
วันวี
รถเมล์มันล้นปี ร้อนเส้นดีก็ต้องทน ฉันคือประชาชน ผู้ดิ้นรนทุกเช้าค่ำ เหงื่อใครมันไหลช่ำหน้าก็ดำตัวก็เหนียว ฉันคือประชาชน
เอ้า
ที่ผอมโซเหมือนสังยา
มันจะขำไหมนักร้องไหม พอเห็นกล้องจะขำไหมเนาะ
อยู่ตามทุ่ง ตามป่าไร้ราคาค่าคนมอง ฉันคือประชาชนไม่ใช่คนที่มีเกียรติ ไปไหนต้องระเรียดค่อยๆเหยียดค่อยๆเดิน ฉันคือประชาชนไม่เหมือนคนที่ยิ่งใหญ่ ไปไหนคนก็ไหว ไม่ไขว่วางขา ลบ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 เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา เบ่งสั่นละนักร้องอะ
โอ้ยอารมณ์มันบ่มาเว้ย
อารมณ์ประมาณเดีย
โอ้เหล่ามันลงแล้ว
เดีย
สิกินทุกคนเนี่ย
โอ้ตาย เสียนเหรอ
อืม
เห็นไหมเสียนนะ
ฮะ
คลิปนี้พอสนิทก่อนครับเดี๋ยวอัดไหม <laughs> นักร้องเหล่าบลงครับ
เหล่ามันลงเหล่ามันลง
ไปไปไปหาหลับหานอนหาหลับหานอน
เหล่ามันลง
พอกันไม่คลิปหน้านะครับ ผู้ใดอยากฟังเพลงไหนครับบอกมานักร้องพร้อม ขาดอย่างเดียวครับนักร้องขาดแอลกอฮอล์